สวัสดีครับสำหรับคนติดตามช่องบ่าวยุทธ JO ทู official นะครับ มื้อนี้มาเบิ่ง เชฟภัตตาคารเพิ่นสิเฮ็ดเมนูหยังเนาะครับเนาะ ใน อาหารจานด่วนหรือว่าอาหารตามสั่งบ้านเฮานี่แหละครับ นี่ครับเพิ่นจะปรุงไว้เลยครับนี่
คะน้าคะน้าหมู
นี่คะน้าหมูครับผม
หมูผัดคะน้า
ใช่หมูผัดคะน้า รวนกระทะให้มันร้อนก่อนนะครับ ไม่บ่ได้ เห็นบ่เนาะไฟแห้ง ลมนี่ครับ ปรุงครับ
กันเมื่อกี้กะเพราทะเล กะเพราทะเลพิเศษแล้วก็ข้าวผัดกุ้ง
เบิดและบ่คือฝนมื้อนี้
ครับ
ฝนเบิดและบ่คือมื้อนี้ ฟ้าคือแจ้ง
ของป้าอาจารย์
ๆมาครับ เรียบร้อยครับผมมาเบิ่งจัดลงจานครับ นี่ น้ำหมูผ่านไปครับผม เมนูต่อไปครับ โอ้ขออภัยเลยครับพี่น้อง กะเพรากุ้งป่ะ เรียบร้อยครับพร้อมลงจานครับผม โอ้ลงจานเนาะครับเนาะ ครับ ลุงกายอาหารตามสั่ง ครับผมสำหรับคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะครับพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ